สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยกะ มานำเสนอแนวทางของอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ ในงวดวันที่ 25 กรกฎาคมเด้อนะครับ อาจารย์ฉุยฉายนะครับให้ทางช่องหมอรวยปันโชคเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่ามากกะเข้าเลยนะครับครั้งแรกเนาะ เพิ่นให้มาเลข4โต3โตนะครับ แล้วก็เป็นเลข บนรางเนาะนะครับ บนราง นะครับ รู้สึกว่า นะครับ ให้เลขบน ออกล่างเนาะนะครับในงวดก่อน ถือว่าบ่น่าเกลียดนะครับเนาะปานใดเนาะนะครับ ก็ถือว่าเลข อาจารย์ฉุยฉายนะครับ FC ก็ขอมานะว่าหมารวยตามอีกแน่นะครับ อาจารย์ฉุยฉายมันคือแม่นอยู่นะครับ
มา มา
เอานะครับก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับของอาจารย์ นะครับฉุยฉายครั้งแรกเด้อนะครับ86นะครับ3ตัวเคลือบเป็นได้4ตัวเนาะให้มี4ตัวหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับ อาจารย์ฉุยฉายเนาะก็สุดยอดนะครับFC ก็ทักทายเข้ามาอยู่ ว่าอยากให้หมอรวย ตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับมื้อนี้ก็ จะลงให้นะครับอาจจะลงสายจังหน่อยนะครับ ก็ขอโทษขออภัย FC เนาะ เอานะครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายให้มาแล้วเด้อนะครับ ในงวดนี้หมอรวยก็ตามให้มาแล้วเนาะ เพิ่นให้มานะครับก็ ติดนั่นเลยติดนี่อยู่ลงสายจังหน่อยนะครับ แต่ว่าก็มีเวลาเพิ่นมื้อดอกมื้อนะครับ FC ก็ได้ คงจะมีโชคกันเนาะ สำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ เดี๋ยวลงตะเสาเลยนะครับสำหรับมื้อนะครับ อาจารย์ฉุยฉายให้มาแล้วนะครับในงวดวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เด้อนะครับ เพิ่นให้มา เป็นเลขวิ่งหนึ่งนะบนนะครับ วิ่งหนึ่งบนนะครับให้มา51นะครับ61แล้วก็71นะครับ ส่วน เลขล่างวิ่ง8นะครับ วิ่ง8ให้มา28 84แล้วก็87นะครับ ส่วนเลขกันเลขรองเพิ่น38 18นะครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ เดี๋ยวช่วยเบิ่งเด้อนะครับว่าเพิ่นให้มาตัวใด นะสำหรับอาจารย์ฉุยฉายก็ ให้มารวยมาแบ่งปันพี่น้อง FC นะครับ เพิ่นว่ามันประมาณนี้ไหมครับ เพิ่นว่า15กับ16นี่ น้ำหนักเสมอกันนะครับ น้ำหนักเสมอกันแต่ว่าเพิ่นมัก51กว่านะครับ มานี่เพิ่นเลยบอกว่า6 61นี่ให้ระวัง67นำเด้อนะครับเป็นเลขระวังเพิ่นเลขซ้อนวางซี่นะครับ ส่วนเลขล่าง28เนี่ยเพิ่นว่า28เนี่ยเพิ่นมัก38นำเพิ่นว่าก็คือร่อง38กับ18วางซี่ล่ะส่วนชุดล่างเนาะ พี่น้องให้ว่าบ่ยานหลายตัวก็เล่นตัวเน้นเพิ่นเลยนะครับชุดล่างนะครับกับชุดบน คือเพิ่นแยกมาชัดเจนนี่ดอกนะครับ สำหรับอาจารย์ฉุยฉายในงวดนี้ ก็ให้โชคให้หมานคือเก่าเด้อนะครับสำหรับผู้ มักในทางของอาจารย์ฉุยฉายนะครับ อันนี้เป็นงวดที่2เพิ่นเนาะนะครับงวดแรกเพิ่นก็ให้เข้านะครับ86เต็มๆ68 86เนาะ เอาพี่น้องก็ แต่สิอยากชมตัวเลขกันเนาะนะครับ เดี๋ยวหมอรวยโชว์ให้เบิ่งเด้อนะครับสำหรับเลขอาจารย์ฉุยฉายนะครับขอบคุณหลายติดตามรับชมเด้อนะครับ เดี๋ยวขอเวลาจักหน่อยเพื่อให้ได้เวลาโชว์ตัวเลขเด้อนะครับ อาจารย์ฉุยฉายนี่ก็ว่า เลขลาวเพิ่นก็ แม่นอยู่นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิฝากเลขไทยมานำนะครับเดี๋ยวลงเลขไทยพร้อมสำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ ตัวหมารวยก็ตามให้นะครับ มีทั้งไทยทั้งลาวสำหรับอาจารย์ฉุยฉายแต่ว่าลาวเพิ่นก็ว่าแม่นของเพิ่นอยู่เขาดีของเพิ่นอยู่เพิ่นอยากมาแบ่งปันทางช่องนะทางช่องก็มีแต่ผู้มีจิตน้ำใจดีให้โชคให้มานำอาจารย์ฉุยฉายก็คงจะได้เด้อนะครับ คงจะได้ช่วยเหลือเพิ่นเนาะ เอานะครับอาจารย์ฉุยฉายมาประมาณนี้แหละครับผม เลขเด่นบน นะครับเลขเว้นบนขึ้นหนึ่งเด้อนะครับให้มา15 16นะครับแล้วก็17เนาะนะครับ ก็จะเป็น71โอ้51นะครับ61แล้วก็71นะครับเป็นเลขบนตัวเน้นคือ51เด้อนะครับส่วนเลขล่างให้มา8นะครับก็จะเป็น28 84นะครับแล้วก็87ตัวกันเด้อนะครับ ส่วนตัวร่องคนนี้คือมี81 38นะครับให้เขาบ่อยากหลายตัวเขาก็เลยเลขชุดลักไปเลยนะครับในชุดลักเพิ่น นะครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ ถือว่า งวดที่2เพิ่นให้มานะครับก็ลองเบิ่งนะครับเอาเบิ่งชัดๆพี่น้องไกลๆนะครับ มักตัวใดก็ให้เรียกเอาเด้อพี่น้อง โชคมันๆครับสำหรับอาจารย์นะครับฉุยฉายเพิ่นให้ตัวเน้นมาพร้อม มี28 82นี่แหละครับกับ51นี่แหละนะครับ หรือมักตัวอื่นก็ลองมาเด้อพี่น้องนะครับให้โชคกันมัน นำอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ FC ก็เห็นครั้งแรกก็คงจะมีโชคกันนะครับผู้ใดมักก็คงมีโชคกันอยู่เหมือนวัน สำหรับอาจารย์ฉุยฉายเนาะ เพิ่นก็ ให้หมารวยมานะครับ เพิ่นว่าเลขไทยเพิ่นก็เฮ็ดนะครับเดี๋ยวไทยหมารวยจะมาลงให้นำนะครับสำหรับเลขไทยเนาะแต่ว่า มื้อนี้ก็ลองลาวเราอีกจังหวัดเบิ่งนะครับ ถือว่าเพิ่นกำลังมาแรกนะครับมาครั้งแรกก็ถือว่าเข้าเลยนะครับเบ้ยสุดยอดนะครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายเนาะ FC ก็ รอคอยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาอยู่หมารวยสิได้ลงให้เนาะครับ มื้อนี้ก็คงจะได้ตัวดีตัวเด็ดของเพิ่นนะครับ ยากงานหลายอย่างก็เลยลงสายหน่อยขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง FC นะครับ เอากสิย้ำทีนึงนะครับอาจารย์ฉุยฉายมีตัวใดแน่นะครับเด้อนะครับเลขวิ่ง นะครับให้มา1บนนะครับเลขวิ่ง1บนให้มาหา1 6 1 7 1นะครับเป็นตัวกัน6 1เพิ่นว่ากัน6 7นำเด้อนะครับ ส่วนเลขล่างเพิ่นให้มาวิ่ง8นะครับ เลขล่าง ให้มา28 84 87นะครับตัวร่องคือ38กับ18นะครับ ก็เป็นเลขของอาจารย์ฉุยฉายในงวดนี้นะครับ ให้โชคให้มันกันนะครับพี่น้องมาตัวใดก็ให้รับมาด้วยนะครับเด้อนะเบิ่งกันอีกทีนึงครับสำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ เพิ่งจะชัดนะครับ หมารวยนำเสนอในทางให้นะครับตามนี้นะครับ ถือว่ามาครั้งแรกก็เข้าตุ้มเลยนะพี่น้องนะครับ สำหรับอาจารย์ฉุยฉายนะครับหมอรวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมี2ช่องทางเนาะหมอรวยช่วยได้เป็นเลขรัฐบาลไทยเด้อนะครับ แล้วก็หมอรวยปันโชคนี่จะเป็นฮานอยพอลี่นะครับลาวพอลี่ แล้วก็ที่มีอาจารย์ฉุยฉายมาแบ่งปันนะครับ ทางช่องน้ำนะครับไก่โชคให้มัน สำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ โชคดีมีชัยกัน ผู้ได้มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซอยเลี้ยงหมารวยเนาะจะได้มีแนวทางดีนำเสนอให้นะครับโชคให้มันสุขทุกคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับขอบอกน้ำจะหน่อยพอได้8 นาทีนะครับเพราะว่าตัด โฆษณาอะไรนะครับ ช่องหมอรวยนี่ก็สิมีอยู่2ช่องทางนะครับเดี๋ยวนี้นะครับช่องทางหลักเนาะ ก็สิมีหมอรวยช่วยได้นะครับหมอรวยช่วยได้เนี่ยก็สิมีเลขไทยนะครับ หลายต่อหลายอาจารย์เนาะนะครับ ผู้มักเลขไทยก็สามารถเข้าไปรับชมช่องหมอรวยช่วยได้เลยนะครับ พารวยเนาะ หมอรวยช่วยได้พารวยนะครับแล้วก็สิมีช่องหมอรวยปันโชคเนี่ยแหละครับเป็นช่องเลขฮานอย เลขลาวนะครับ ส่วนนี้ก็สิลงของพอลี่นะครับก็ลาวพอลี่ ส่วนอาจารย์ฉุยฉายนี่ก็มาใหม่ เป็นคลิปที่2เพิ่นนะครับในวันนี้ ก็ขอพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักนำหมอรวยก็ให้โชคให้ดี มีชัยนะครับซื้อตัวใดก็ให้โชคให้มันรวยยกช่องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมด้วยดีเสมอมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องหมอรวยกับช่อง กำลังจะเริ่มเติบโตเนาะสำหรับช่องปันโชคสักได้หลายนะครับ แต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ